วันนี้ไปหลาดนัดหัวเจ๊าวันอาทิตย์ไปซื้อหมึกกันทุกคนเออ วันนี้อีทำข้าวหมกปลาหมึก ข้าวหมกไก่ทอด วันนี้ไม่มีกุ้งเลกับหมึกจาน 100 บางร้านมีขายแต่ไม่สวย แล้วก็มีปลาไอ้ไหรโชนี่จาน 100 จาน 50 ปลาลายๆ นี้เรียกปลาขี้ตัง แล้วปลาไอ้ไหรเลยไม่รู้กะลุยเม็ด พอหลบมาจากหลาดก็ทำข้าวหมกกันเลยทุกคนเออ ทำข้าวหมกกับเครื่องข้าวหมกสำเร็จรูปนัสริน ทำให้นี่ ลองทำแลตา ทำข้าวหมกปลาหมึก แล้วก็ข้าวหมกกินกับไก่ทอด ไก่ทอดเราก็ใช้แป้งไก่ทอดสูตรหาดใหญ่ของนัสริน เรามาหมักไก่ทอดกันก่อนเลย ไก่ทอด 1 กิโลต่อแป้ง 1 ถุง ใส่หัวเทียมโขลกแล้วก็น้ำเห็ดหุย หมักไก่เสร็จแล้วก็มาทำข้าวหมกกันเลย ใส่เครื่องข้าวหมกสำเร็จรูปเทลงไปในหม้อ แล้วก็น้ำ 500 ml ใช้หุงข้าวครึ่งกิโลนะทุกคนเออ นี่เราซื้อหมึกมาสดๆ เลย เฉือนที่ตัวน้อยๆ อีได้สวยงาม พอน้ำเครื่องข้าวหมกของเราที่ตั้งไฟและเดี๋ยวเดือดก็เอาหมึกใส่ลงไปเลย ถ้าเป็นไก่หรือว่าเป็นเนื้อก็เอาใส่ลงไปต้มประมาณสัก 15 นาที ถึงวันนี้ของเราเป็นปลาหมึกใส่ลงไปแป๊บเดียวพอ สีน่ากินนี่ทุกคนเออ แล้วหอมเครื่องข้าวหมกอย่างแรง พอตักหมึกของเราขึ้นมาก็เอาน้ำไปหุงข้าวเลย ระหว่างรอข้าวสุกมาชิมหมึกสักขิดก่อน หมึกสดๆ ร้อยนี่ทุกคนเออ เนื้อเด้งๆ หนึบๆ หรอยๆๆ ถึงหอมเครื่องข้าวหมกกัน ชิมสักสองสามตัว <laughs> นี่ข้าวสุกแล้วทุกคนเออ เม็ดสวยงาม หุงให้ๆ นี่ทุกคนเออ แค่มีเครื่องข้าวหมกสำเร็จรูป พอหมักไก่ได้ที่ก็มาทอดไก่กันเลย พอไก่แค่สุกแล้วก็มาเตรียมจาน ใส่น้ำจิ้มของนัสรินลงไป แล้วก็หอมเจียว เฮ้ หอมเจียวของเขาหรอยอย่างแรงนี่ กรอบหอมไม่เหม็นหืนเลย พอไก่ทอดสุกก็จัดลงจาน เตรียมกินแล้วทุกคนเออ หรอยไรอะ นี่น่ากินไหมอะ ข้าวหมกปลาหมึกไก่ทอด สั่งมากินแลตาทุกคนเออ หรอยอย่างแรงนี่